สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่าพฤติการ ท่านผู้ชมครับ คำว่าพฤติการ มีที่ใช้ในหลายกรณีด้วยกันทั้งในรัฐธรรมนูญและข้อบังคับการประชุมสภา ในรัฐธรรมนูญนั้นใช้ในการตั้งข้อกล่าวหาเพื่อยื่นถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและผู้ดำรงตำแหน่งระดับสูง พฤติการของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและผู้ดำรงตำแหน่งระดับสูงที่จะเข้าข่ายถูกยื่นถอดถอนออกจากตำแหน่งได้แก่ พฤติการร่ำรวยผิดปกติ พฤติการที่ส่อไปในทางทุจริตต่อหน้าที่ พฤติการที่ส่อว่ากระทำผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ พฤติการที่ส่อว่ากระทำผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ในการยุติธรรม และพฤติการที่ส่อว่าจงใจใช้อำนาจหน้าที่ขัดต่อบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญหรือกฎหมาย ท่านผู้ชมครับ ผู้มีสิทธิ์ที่จะเข้าชื่อยื่นถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งที่มีพฤติการดังกล่าวได้แก่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ตามจำนวนที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญ ซึ่งคำร้องดังกล่าวผู้ยื่นต้องระบุพฤติการที่กล่าวหาว่าผู้ดำรงตำแหน่งดังกล่าวได้กระทำความผิดเป็นข้อๆให้ชัดเจน นอกจากนั้นยังใช้คำว่าพฤติการ ในกรณีที่กรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติถูกกล่าวหาว่ามีพฤติการที่เป็นการเสื่อมเสียแก่เกียรติศักดิ์ของการดำรงตำแหน่งอย่างร้ายแรง ซึ่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตามจำนวนที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญเข้าชื่อร้องขอให้วุฒิสภามีมติให้พ้นจากตำแหน่ง ส่วนในข้อบังคับการประชุมสภานั้น ใช้ในกรณีที่สภามีมติให้จดรายงานการประชุมลับทั้งหมดหรือเพียงบางส่วน แต่ให้มีการบันทึกพฤติการไว้ ซึ่งการบันทึกพฤติการนี้มีกำหนดไว้ในข้อบังคับการประชุมสภาทุกฉบับ ก่อนหน้าข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรพ.ศ. 2528 ซึ่งเปลี่ยนมาใช้คำว่าบันทึกเหตุการณ์แทน และแม้ในข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรพ.ศ. 2544 และข้อบังคับการประชุมรัฐสภาพ.ศ. 2544 ก็ใช้คำว่าบันทึกเหตุการณ์ ท่านผู้ชมครับอย่างไรก็ดีในข้อบังคับการประชุมวุฒิสภาพ.ศ. 2544 ยังคงใช้คำว่าบันทึกพฤติการในข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรพ.ศ. 2551 ก็ใช้คำว่าบันทึกเหตุการณ์ แต่ในข้อบังคับการประชุมวุฒิสภาพ.ศ.
2551 ก็ยังคงใช้คำว่าบันทึกพฤติการ เพราะฉะนั้นในปัจจุบันจึงมีเพียงข้อบังคับการประชุมวุฒิสภาพ.ศ. 2551 เท่านั้น ที่ยังคงใช้คำว่าบันทึกพฤติการ วรรค 2ของมาตรา 158 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2550 บัญญัติว่าการเสนอญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรี หรือรัฐมนตรีเป็นรายบุคคล ถ้าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับพฤติกรรมของนายกรัฐมนตรี หรือรัฐมนตรีที่มีพฤติการร่ำรวยผิดปกติ ส่อไปในทางทุจริตต่อหน้าที่ราชการ หรือจงใจฝ่าฝืนบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายจะเสนอโดยไม่มีการยื่นคำร้องขอถอดถอนต่อปปช.ตามมาตรา 271 ก่อนมิได้ มาตรา 271 บัญญัติว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำนวนไม่น้อยกว่า1 ใน 4 ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎร มีสิทธิ์เข้าชื่อร้องขอต่อประธานวุฒิสภา เพื่อให้วุฒิสภามีมติตามมาตรา 274 ให้ถอดถอนบุคคลตามมาตรา 270 ออกจากตำแหน่งได้ คำร้องดังกล่าวต้องระบุพฤติการที่กล่าวหาว่าผู้ดำรงตำแหน่งดังกล่าวกระทำความผิดเป็นข้อๆให้ชัดเจน ท่านผู้ชมครับ วรรค 1 และวรรค 2 ของมาตรา 249 บัญญัติว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกวุฒิสภาหรือสมาชิกของทั้งสองสภา มีจำนวนไม่น้อยกว่า1 ใน 5 ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของทั้งสองสภา มีสิทธิ์เข้าชื่อร้องขอต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองว่า กรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติผู้ใดร่ำรวยผิดปกติกระทำความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่ หรือกระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ คำร้องขอตามวรรคหนึ่งต้องระบุพฤติการที่กล่าวหาว่าผู้ดำรงตำแหน่งดังกล่าวกระทำการตามวรรคหนึ่งเป็นข้อๆให้ชัดเจน และมาตรา 270 วรรคหนึ่งบัญญัติว่าผู้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกวุฒิสภา ประธานศาลฎีกาประธานศาลรัฐธรรมนูญประธานศาลปกครองสูงสุดหรืออัยการสูงสุดผู้ใดมีพฤติการร่ำรวยผิดปกติ ส่อไปในทางทุจริตต่อหน้าที่ ส่อว่ากระทำผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ ส่อว่ากระทำผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ในการยุติธรรม ส่อว่าจงใจใช้อำนาจหน้าที่ขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญหรือกฎหมาย หรือฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงวุฒิสภามีอำนาจถอดถอนผู้นั้นออกจากตำแหน่งได้ ท่านผู้ชมครับ คำว่าพฤติการนี้ตรงกับคำในภาษาอังกฤษว่า circumstance หรือ conduct ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าพฤติการก็มีเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ